Meta ตอนนี้นะครับต้องยกให้ Gildur เลยครับบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะแป๊บนึงครับรอ ulti ล็อกไว้เลยครับรอรอ skill สองมาแล้วก็ปั๊มอัดหน้าครับอัดหน้าเข้าไปกับร่วงครับบอกเลยว่าแรงมากครับ Gildur ตอนนี้ มามามา รอครับรอ ไปโจมตีอัดเข้าไปไม่ได้ครับฟิกไปครับหนึ่งทีล่วงไปครับ ulti ครับ รอรอรอ แล้วก็ผลักเข้าไปครับ skill สองอัดหน้าล่วงครับแล้วก็ถอยออกมานะครับต้องรอนะครับเป็นสายเวทนะครับไปข้างล่างรอดูนะรอดูนะ อัดเข้าไปครับสวยเพื่อนยกขึ้นคู่ครับ นิดเดียวนิดเดียว ตายเหลือแค่ ulti ครับแล้วก็ปั๊มอัดหลังครับเรียบร้อยครับหลังแหก มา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 ดูนะดูนะตายครับ เออได้ก็ตายเอาดิ เอาดินี่แค่ว่าผมนะครับนี่ไงปั๊มครับแล้วก็ ulti ครับเรียบร้อยครับส่งกลับบ่อครับล่วง ดูได้ดูนะตายครับตายแล้ว นี่ครับล่วงเออ เอาดิเพื่อนเอาดิ ไปไปไปตายครับตัวนี้ตายปั๊มอัดหน้าล่วงครับ ไปเราเราตอนนี้เพื่อนครับนี่ครับหนึ่งที ไปเพื่อน สวนนะครับบวกอย่างเดียวครับตัวนี้ อัดเข้าไปล่วงครับอืมบังครับบังบัง ulti ครับปึ๊บปึ๊บตายไหมเรียบร้อยครับเพนมา นี่ไงพลิกมาก่อนครับสวย late game นะครับสองทีมีตายเลยนะ รอดู ปั๊มครับอืมครึ่งหลอดอ่ะโอ้โหดูครับ ปั๊มหนึ่งทีเพื่อนซูมเอลซู โดนไหม เรียบ ulti ครับเฮ้ยมันผ่านมาวะแป๊บนึงเฮ้ยเพนมาเพนมาเอาดิ ผ่านเข้าไปครับเพื่อนเอาได้เพื่อนสวย ถอยมาก่อนนะครับแล้วก็ปั๊มเข้าให้ครับ เออนิดเดียวนิดเดียวสวย ขอบคุณมากครับลุยต่อลุยต่อครับลุยต่อ อ้าวไปไหนนี่ฮะ ulti ครับคู่ครับตรงนี้ ขอตัวนี้แล้วกันได้ไหม เออยังให้ครับโดนไล่ครับโดนไล่ไปนึงพุ่งมาก่อนนะครับรอเล็ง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 หนึ่งนัดก็พอครับล่วงครับซาต้า กับบอกับบอไม่จะตายเพื่อนเออสวยครับอัดเข้าไปนี่ครับอืมเกือบตาย แป๊บนึงโดนไหม ไม่โดนเอลซู ซาต้าปั้มเฉียดเฉียดครับเอลซูว่าไงสวยเออ คือผมรำคาญมากเจอหมาเกมให้มันอัดเข้าไปครับ บางครั้งฝั่งข้ามเอลสู Gildur แบบนี้มันไล่เลยฮะ นี่ไง ระวังนะระวังระวัง นั่นไงมาละ มาแล้วครับ อ้าวอ้าวจะแพ้ไหมเนี่ยไอ้ดีเป็นไฮโน่นะ ulti ครับอ้าวเอลสูตายแป๊บนึง ตัวเลือกเกิดพอดีครับ อัดเข้าไป เพื่อนกันบ้านก่อน ตีคลิปตีคลิป แป๊บนึง skill สองครับหนึ่งนัดตายไหมสวยล่วงครับ อัดเข้าไป ตันหนึ่งทีโอเคถอยก่อนครับ ชิปออกมาให้โตโร่เก็บนะ นี่ไง สวยโตโร่ มันได้ dark ว่ะมันได้ dark มันได้ dark สวยเพื่อนหนึ่งนัด โอ้ยังดีได้นะครับ ulti ulti ไปทันนะครับ ไปไปไปหนึ่งนัดครับบอกแล้วเก็บตายครึ่งหลอดอะสวยเอาสูแป๊บนึงขอตัวนี้ตายครับล่วง เอาดิดูนะครับหนึ่งนัดโอ้โหเกือบตายครับทุกคนโคตรแรงอะ แล้วใช้ได้บ่อยนะครับ อ้าวซาต้า สวย นี่ครับหนึ่งที รอ stun ให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวมันตายห้าหรือแค่เพนนะครับแค่เพน ชิวๆนะครับเอาดิ ตันหนึ่งทีโอ้เกือบตาย